ที
ได้ได้
อ่า
ให้
พร้อมยัง
เห็นตรงนั้นนะเตมีตรงนั้นนะ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวรพลแกมขุนทศนะครับวันนี้ผมมา ทดลองใช้เครื่องนวดเท้าเพื่อให้ เข้าสู่สรีระนวดสู่ร่างกายของเรานะครับทั้งแขนทั้งขาเนี่ยจะทำให้ร่างกายของเราที่ปวดเมื่อยตรงไหนจุดไหนเนี่ยเขาจะไปรักษา
ปกติผมมีอาการอะไรอยู่ตอนนี้
นะครับ เพราะปกติเนี่ยผมจะมีอาการคือหลักๆเลยผมขับรถมาตั้งแต่สมัย ปี 2540 นะครับขับรถ เยอะ ขับแท็กซี่นะครับทุกวันไม่ได้หยุดได้หย่อนเลย ทีนี้ปีนี้ปี 2568 ผมขับรถแท็กซี่มาทั้งหมด 28 ปี แล้วผมขับรถอยู่ทุกวันนี้ 28 ปีเนี่ยร่างกายผมเนี่ยมันจะเมื่อยขาเท้าชา แล้วหัวเข่ามาที่สะโพก นะครับแล้วก็มาที่หลังแล้วมาที่ไหล่ มาที่ต้นคอ นะครับมันก็จะมาที่สมอง มันเครียดขับรถเนี่ยมันคิดโน่นคิดนี่มันสารพัดเพราะเราเครียดเรื่องของค่าใช้จ่ายต้นทุนเยอะ ดังนั้นเนี่ยมันเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้องมารักษาแบบอาการแบบเราไม่ต้องนวดนะครับแต่เครื่องนี้มันไม่ต้องนวด มันเป็นเครื่องที่ บำบัดให้ดีขึ้นมันไม่ใช่เครื่องนวดนะแต่ที่ผ่านมาเราไปใช้ระบบนวดมือจากหมอนวดแผนไทยเนี่ย มันก็ทำให้ร่างกายเราปวดเจ็บ
เจ็บปวด
นะครับเจ็บปวดแล้วทำให้เราเมื่อยแต่เครื่องนี้มันไม่ต้องนวดต้องเจ็บต้องปวดต้องอะไรมากมายคือแค่เราเอาเท้าสองเท้าวางจิบกาแฟ จิบน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ มันก็จะนวดของมันไปเครื่องนี้ ใช้เวลานวด30นาทีนะครับ30นาทีเนี้ย ทางคุณแม่รัฐเนี่ยนะครับท่านก็อนุเคราะห์ให้3ฟรี
ปีสามครั้ง
ฟรี3 ครั้งนะครับ ในการลองนวดลองดูได้ใครที่เป็นอะไรก็ตามนะครับเกี่ยวกับร่างกายที่มันปวดมันเมื่อยไม่ต้องไปนวดให้เจ็บตัว
เป็นอะไรได้บ้างแม่เดินไม่ได้ก็
นะครับ นะ
ได้ทุกอย่าง
มาได้
ได้ทุกอย่าง
ติดเตียงก็ได้ติดเตียงก็ได้
มันเป็นกระแส
นะครับมันจะเป็นกระแสที่เป็นคลื่นไฟฟ้าไปรักษาตัว
เป็นคลื่นไฟฟ้า
ร่างกายของเราเป็นคลื่นไฟฟ้าใช้คลื่นไฟฟ้าในการรักษา นะครับอย่าลืมนะครับ
ไม่เรียกว่ารักษาบำบัดดีขึ้น
ตัวเราเองเนี่ยถามว่ามีคลื่นไฟฟ้าในตัวไหมมีครับ
บำบัดให้ดีขึ้น
เขาใช้คำว่าบำบัดก็ถูกแล้ว
นะ มีนะอันนี้เป็นบำบัดนะครับร่างกายเราไม่ใช้คลื่นกระตุ้นเนี่ยไฟฟ้ากระตุ้นมันก็ทำให้เราปวดเมื่อย
มันวิ่งถึงสมองเลย
นะครับดังนั้น ผมรู้สึกว่าเวลาเราไปโดนอะไรเนี่ยเหมือนไฟช็อตมือเรานะบางครั้งนะทั้งที่เราไม่ได้อยู่ในไฟนะแต่เราไปโดนปึ๊บบางทีก็สะดุ้งนะครับ ผ้าห่มเนี่ยบางทีก็ มันมีไฟในตัว
ไม่ ตัวเราก็มีคลื่นกระแสไฟฟ้า
ใช่ใช่
นะครับ
อยู่แล้วตัวที่เข้ามาดู
เพราะนั้นเราก็เลยใช้คลื่นกระแสไฟฟ้าเนี่ยบำบัดตัวเราไม่มีความร้อนนะครับแล้วไม่ต้องกลัวไฟช็อตนะ พิสูจน์ตรงนี้นะครับตอนนี้ผมนวดไปแล้วเหลือ26นาทีนะครับคลิปนี้เดี๋ยวผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อสวัสดีครับ